สวัสดีเพื่อนๆสมาชิกนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับจะเป็นคลิปแนวทางของหุ้นดาวโจนส์นะครับดาว วี พี แล้วก็ดาวโจนส์สตาร์นะครับ ประจำวัน ที่ แปด ธันวาคม หกหก นะครับ ก่อนไปรับชมแนวทางของวันที่ แปด นะครับเรามาสรุปผลของวันที่ เจ็ด กันก่อนนะครับ หุ้นดาวโจนส์นะครับผมให้เด่นไปที่ เก้า และก็ศูนย์นะครับ สูตรฟันไปที่ เก้า นะครับผลนะครับ เจ็ด สาม แปด เก้า ห้า นะครับ ก็เข้ามาที่ เก้า หลักหลักสิบล่างนะครับ แล้วก็เข้าคู่เจาะสองตัวนะครับเข้าตัวรอง เก้าห้า ล่างนะครับ เด่นสามตัวมาหนึ่ง สองตัวนะครับมาที่ เก้า หลักสิบล่างนะครับ มาตัวชนกระเด่นสองตัวนะครับ ก็ มาทั้งเด่นสองตัวแล้วก็เด่นสามตัวนะครับสำหรับ แนวทางของหุ้นดาวโจนส์ของเมื่อคืนนะครับ เรามาดูผลนะครับของ หุ้นดาวโจนส์ วี พี กันต่อนะครับ ดาวโจนส์ วี พี นะครับผมให้เด่นไปที่ เก้า และก็ศูนย์นะครับ สูตรฟันไปที่ เก้า นะครับแล้วก็ให้ระวังเลขเบิ้ลหามเลขพี่น้องไว้นะครับ ผลนะครับ สามศูนย์หนึ่งหกเก้า นะครับก็เข้ามาที่ เก้า หลักหน่วยล่างนะครับ แล้วก็ศูนย์ หลักสิบบนนะครับแล้วก็มาเจาะสองตัวนะครับ ศูนย์ หนึ่ง บนนะครับ ก็มาเป็นคู่สองตัวเด่นสองตัวกับเด่นสามตัวนะครับ ก็มาทั้งสองสูตรเช่นเดิมนะครับแล้วก็ที่ผมให้ระวังเลขพี่น้องไว้นะครับ ก็มาเลขพี่น้องบนนะครับศูนย์ หนึ่งนะครับ ก็ เดินทั้งสองสูตรนะครับทั้งเด่นสองตัวแล้วก็เด่นสามตัวนะครับ สำหรับเด่น สำหรับผลของดาวโจนส์ วี พี นะครับ ดาวโจนส์สตาร์นะครับผมให้เด่นไปที่แปดและก็เก้านะครับสูตรฟันไปที่แปดนะครับ ผลนะครับหนึ่ง หนึ่ง สาม สี่ แปดนะครับก็เข้ามาที่แปด หลักหน่วยล่างนะครับมาตัวเน้นตัวฟันนะครับแล้วก็เข้าคู่จอสองตัวนะครับ สี่ แปดล่างนะครับมาตัวรองนะครับตัวเน้นตัวฟันไม่มานะครับ สำหรับเด่นสามตัวมาหนึ่ง สองตัวนะครับมาที่แปด หลักหน่วยล่างนะครับแล้วก็หนึ่งหลักร้อยบนหลักหน่วยอ่าหลักสิบบนนะครับ มาทั้งสองสูตรเช่นเดิมนะครับสำหรับ ดาวโจนส์สตาร์นะครับก็ผลหุ้นดาวโจนส์นะครับก็ถือว่ามาทั้งสามดาวนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาตามกันต่อในแนวทางของวันที่แปดนะครับ สำหรับหุ้นดาวโจนส์นะครับเด่นสองตัวนะครับผมคำนวณได้ที่หนึ่งและก็สองนะครับ สูตรฟันไปที่สองนะครับแล้วก็ให้ระวังเลขเบิ้ลหามแล้วก็เลข ให้ระวังเลขเบิ้ลหามไว้นะครับสำหรับแนวทางของหุ้นดาวโจนส์นะครับ ชุดสองตัวนะครับสี่ชุดหลักนะครับก็จะมีหนึ่ง หนึ่ง หนึ่ง เก้านะครับแล้วก็สอง หนึ่ง สอง เก้านะครับ ชุดสามตัวสูตรฟันไปที่สี่ สอง หนึ่ง เด่นสามตัวมาหนึ่ง สองตัวนะครับคำนวณได้ที่แปด หนึ่งและก็สี่นะครับ สำหรับเด่นสองตัวนะครับหนึ่งและก็สองนะครับมาชนกับเด่นสามตัวนะครับ มาชนกันที่หนึ่งนะครับตัวชนไม่ชนตัวเน้นตัวฟันนะครับ เพราะฉะนั้นให้เพื่อนๆระวังไว้ทั้งหนึ่งและก็สองนะครับมีโอกาสมาได้ทั้งสองตัวนะครับ แต่ส่วนตัวนะครับผมชอบไปที่สองนะครับให้เน้นวิ่งรูดสองนะครับตามสูตรฟันนะครับ เพราะว่าในสูตรย่อยนะครับชนกันหลายสูตรนะครับเพราะฉะนั้นให้เน้นวิ่งรูดสองรองหนึ่งนะครับ แต่ก็ต้องย้ำให้ระวังไว้ทั้งสองตัวนะครับมีโอกาสมาทั้งสองตัวนะครับ คู่ชุดสองตัวนะครับผมให้เน้นไปที่สอง หนึ่งแล้วก็สอง เก้านะครับรองไปที่หนึ่ง หนึ่ง หนึ่ง เก้านะครับ ส่วนตัวผมจะชอบไปที่ชุดสอง หนึ่งมากเป็นพิเศษนะครับ ก็ยังไงเพื่อนๆลองนำไปพิจารณาดูนะครับ สำหรับชุดสามตัวนะครับผมผมชอบไปที่สี่ สอง หนึ่งตามสูตรฟันนะครับแล้วก็ให้เพื่อนๆลอง ชุดสาม สอง หนึ่งไว้ด้วยนะครับสำหรับชุดสามตัวนะครับ เด่นสามตัวมาหนึ่ง สองตัวนะครับผมให้เน้นไปที่หนึ่งตามตัวชนนะครับ และก็รองไปที่แปดรองไปที่สี่ตามลำดับนะครับ เรามาต่อกันที่ แนวทางของหุ้นดาวโจนส์ วี พี นะครับ เด่นสองตัวนะครับผมคำนวณได้ที่หนึ่งและก็สองนะครับ สูตรฟันไปที่หนึ่งนะครับ ตามสูตรคำนวณนะครับยังให้ระวังเลขพื้นฐานแล้วก็เลขพี่น้องไว้นะครับถ้าเพื่อนๆชอบเลขพื้นฐานแล้วก็เลขพี่น้องก็ให้ระวังกันไว้ด้วยนะครับ คู่ชุดสองตัวนะครับสี่ชุดหลักนะครับก็จะมีหนึ่ง สอง หนึ่ง สี่นะครับและก็สอง สอง สอง สี่ ชุดสามตัวนะครับสูตรฟันไปที่ศูนย์ หนึ่ง สี่ เด่นสามตัวมาหนึ่ง สองตัวนะครับสูตรคำนวณได้ที่ห้า แปดและก็หนึ่งนะครับ สำหรับเด่นสองตัวนะครับหนึ่งและก็สองนะครับมาชนกับเด่นสามตัวนะครับ มาชนกันที่หนึ่งเพราะฉะนั้นนะครับถ้าในกรณีตัว ตัวชนนะครับมาชนตัวเน้นตัวฟันนะครับก็ ให้เน้นวิ่งรูดไปที่หนึ่งตัวชนนะครับ แล้วก็รองไปที่สอง สำหรับชุดสองตัวนะครับผมชอบไปที่หนึ่ง สอง หนึ่ง สี่นะครับสองชุดนี้ให้เน้นไว้ก่อนนะครับ แล้วก็รองสอง สอง สอง สี่นะครับ สำหรับ ชุดสามตัวนะครับผมให้เน้นไปที่ศูนย์ หนึ่ง สี่ ตามสูตรฟันนะครับและก็ให้เพื่อนๆรองชุดสี่ หนึ่ง สองไว้ด้วยนะครับ สำหรับเด่นสามตัวมาหนึ่ง สองตัวนะครับให้เน้นไปที่หนึ่งตามตัวชนนะครับ และก็รองไปที่ห้าและก็รองไปที่แปดตามลำดับนะครับ ก็ต้องย้ำนะครับว่าเด่นสามตัวนะครับมีโอกาสมาได้ทั้งสามตัวเช่นเดิมนะครับ แต่ตามสูตรคำนวณนะครับให้ เน้นไปที่หนึ่งตัวชนนะครับตามตัวชนกับเด่นสองตัวนะครับ ก็สำหรับแนวทางของหุ้นดาวโจนส์ วี พี นะครับ เรามาดูนะครับแนวทางของดาวโจนส์สตาร์กันต่อนะครับ เด่นสองตัวนะครับผมคำนวณได้ที่สี่และก็ห้านะครับสูตรฟันไปที่ห้า สองตัวสี่ชุดหลักนะครับก็จะมีสี่ สาม สี่ เก้านะครับแล้วก็ห้า สาม ห้า เก้า ชุดสามตัวนะครับสูตรเน้นไปที่เก้า ห้า สามนะครับแล้วก็รองไปที่สอง ห้า เก้านะครับ เด่นสามตัวมาหนึ่ง สองตัวนะครับสูตรคำนวณได้ที่หก เก้าและก็สองนะครับ สำหรับเด่นสองตัวนะครับสี่และก็ห้านะครับไม่ชนกับเด่นสามตัวนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับให้เพื่อนๆระวังมาอาจมาเป็นคู่สองตัวได้นะครับอาจจะมาเป็น ที่คู่สี่ หก สี่ เก้าและก็สี่ สองนะครับหรือห้า หก ห้า เก้า ห้า สองนะครับ ก็มีโอกาสมาได้ อ่าเป็นคู่สองตัวได้นะครับถ้าในกรณีที่ไม่ชนกันนะครับ สำหรับสี่และก็ห้านะครับส่วนตัวนะครับ ผมต้องย้ำนะครับว่าชอบทั้งสองตัวนะครับเพราะว่าในสูตรย่อยนะครับมีชนทั้งสี่และก็ห้าหลายสูตร แต่ถ้าให้เลือกตัวใดตัวหนึ่งนะครับผมเลือกไปที่ห้าตามตัวฟันนะครับ และก็ ชุดสองตัวนะครับให้เน้นไปที่ห้า สาม ห้า เก้านะครับผมจะชอบไปที่ชุดห้า สาม ชุดห้า เก้านะครับมากกว่าห้า สามเล็กน้อยนะครับ แล้วก็ชุดรองนะครับก็จะเป็นชุดสี่ สาม สี่ เก้านะครับ สำหรับชุดสามตัวนะครับก็เน้นตามสูตรฟันนะครับเก้า ห้า สามและก็สองรองไปที่สอง ห้า เก้านะครับ สำหรับชุดสามตัว เด่นสามตัวมาหนึ่ง สองตัวนะครับผมให้เน้นไปที่เก้านะครับรองไปที่สองและก็รองไปที่หกนะครับ ก็ อย่างที่ผมย้ำนะครับว่ามีโอกาสมาเป็นคู่สองตัวได้นะครับ สำหรับแนวทางนะครับของ สามดาวนะครับหุ้นดาวโจนส์ดาว วี พี แล้วก็ดาวโจนส์สตาร์นะครับ ก็สรุปให้ครบถ้วนเช่นเดิมนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับวันนี้สวัสดีครับ